โอเคครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราจะเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกัน สวัสดี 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 สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรดี ฟาร์มข้าวของเราไหม วันนี้เราจะมาทำทำทำอะไรกัน Follow your pen โอเค เออ ฟาร์มข้าวเนาะ โอเค วันนี้เราจะมาทำฟาร์มข้าวก็ได้ อืม แล้วดินทำไมมันมาเกิดตรงนี้เนี่ย โอเคไปเอาอันนั้นก่อน เอา ไอ Enderman แน่นอนไปไปไป อืม เอาเขียวมาก่อน เขียวเขียวเขียว ไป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  โอ้ยฟาร์มอ้อย ตัดตัด เออผม จะทำอะไรดี ใช้โต๊ะหนังสือ enchant มันต้องใช้หนังวัวด้วย โอเค แล้วก็ใช้ไม้ โอเค น่าจะได้
น่ากินจังน่ากินเลย
เจาะเจาะเจาะ ไว้แผนที่ เราไม่ได้มาคราฟแผนที่ครับ ได้แค่เดียว โอ้ my god นี่นะ ทำตัวเอ็นชาร์จอยู่ที่ไหนดี นี่ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค วาง โอเคเนี่ย
แต่ฉัน
นี่ครับ นี่ครับ นี่อ่ะ
ก็คือรถล่ะ
เดี๋ยวผิดผิดผิด แค่นี้ไม่ใช่แค่นี้ แล้วก็ ฟับฟับ แค่นี้เหรอ เฮ้ยผิดผิด เออจะทำที่ตั้งตัวเองชาร์จต้องทำวางนี้ปะ เออ สงสัยต้องใช้อีกเยอะครับจังหวะนี้ นี่ งอ แล้ววางต้นชาร์จอยู่ตรงนี้ ป่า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  เก้าโมงสี่สิบเอ็ดครับจังหวะนี้ ต้องเก็บของก่อน โอ้ยโอ้ยมีตั้งแปดอัน เอามาคราฟอะไรดี ครับกระดาษ มีเก้าอันพอดีครับแบบนี้เลย ช็อต บ้านเราอยู่ข้างล่างสุด นี่ข้างข้างล่างสุด ข้างล่างสุด แล้วถ้าเดินตรงไปฟับ ฟับฟับเดินตรงไปเดินตรงไป มันจะเจออะไรเนี่ย อ๋อนี่ไงตัวเอ็นชาร์จ โอเค ไม่มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไปไปไป วันนี้เราจะมาทำฟาร์ม ฟาร์มอะไร เอาขวดยามาทำไม ฟาร์มแล้วก็หินเนาะ ฟืบแล้วก็เหล็ก ฟืบแล้วก็หิน แค่นี้ ครับอะไรดี ไม่ใช่นี่ ได้มาเก้าอันเนาะ dropper ใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ หมดแล้ว เรสโตนเราหมด หินสิหินเราหมด มันต้องมีอะไรด้วย ธนูเหรอ จะบ้าไปแล้ว โอ้ my god ครับธนู จะคราฟได้สามอัน แค่นี้ โอ้เสียของหมดเลย ขับอะไรครับเนี่ยแต่ไม่มีสลาม เอามาแค่อันเดียว โอ้ โอ้ย อ๋อทำเครื่องผลิตอาหารดีกว่า ตัวนี้ก็ ทำฟาร์มก็ไม่ได้ เอาอันนี้มา วางไว้ตรงนี้นี่เอาวาง เฮ้ย วางไม้สีไว้ตรงนี้สองด้าน วางตรงนี้วางไว้ตรงนี้ ครับ หนังวัวแล้วหมดอีก เนี่ยแล้วเราก็เอาอาหารของเราวางไว้ตรงนี้ แล้วซอมบี้เอาไม่เอาเอา อือฮึ นี่เราก็ต่อสวิตช์มาไว้ตรงนี้ เนี่ย ฟับ งอ อืม ครับกล่องครับกล่อง มาสัก สองอันแล้วก็ครับอันนี้ โอเค แล้วก็ ครับ เอาของใส่ตรงนี้ฟับแล้วมันก็จะมาตรงนี้ เนี่ยเอาอาหารโยนใส่ตรงเนี้ย ใช่ใช่ใช่ ไปหาอาหารก่อน โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ มาต่อกันเลยนะอุ้ยมืดละ ขอฆ่าแกะนะ แกะบ้าแกะบ้าแกะ อืม โอ้ยข้าวตัวแล้วข้าวตัว ทุบทุบ ทุบ มา งั้นงั้นแหละ แล้วก็หาอาหารนี้ ในนี้มีแอปเปิลอยู่ แอปเปิลปลาปลากระเป้า ไม่เอา เราจะตกปลาปลากระเป้าไปทำไมฮะ กินไหม กินไม่ได้ นี่ใส่อาหารลงไป ใส่ลงไป Iron Golem ใช่ สร้าง iron golem แต่ว่าเหล็กเรา เหล็กเรา มันไม่มีแล้ว ขาดได้แค่ก้อนเดียว โอเค ใส่อาหารลงไป ที่กดอาหารอัตโนมัติ No เออ วันนี้ไม่ได้สั่งอะไรเลย นอนก่อนดีกว่า คลิปนี้ก็ เล่นไปงั้นแหละ เล่นไปเฉยๆไม่มีอะไรทำไปลงถ้ำกันไหมล่ะ โอเคลงถ้ำ เดี๋ยว ทำไมเราต้องลงถ้ำด้วย เก็บของก่อนถ้าจะลงถ้ำ เก็บเก็บไม้ตกปลาไม่ต้องการ เดี๋ยวๆมีทอดไหม ไม่มีทอด ยังมีที่ขุดเหล็ก ที่ขุดหิน โอเค ไปไปเราไปลงถ้ำกันเลย โอ้ จะไปไกลๆอยู่ไปไกลๆซะ ไปลงถ้ำ สิบสามนาทีแล้ว โอ้ my god งั้นขอตัดต่อคลิปเลยตัดคลิปแบบ โอเคครับเราลงถ้ำกันเลย หลังจากเมื่อกี้นี้ก็ โอ้โหขุดมาสักไกลครับ โอ้ยโอ้ย มีลาวาด้วย อย่างนี้ไม่มีเพชร กลับ เราตามมาเพื่อ หาเพชรกันนะจังหวะนี้ เฮ้ยน้ำ ทางตันไหม ตันเด้อ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ทอสใกล้หมดแล้วครับ อืม สำรวจหมดแล้วเหลือทางไหน อ่าทางนี้ทางนี้ เฮ้ยอาจารย์ มันคือเพชร โอ้โหเพชร เพชร เพชร เพชรครับท่านผู้ชม กี่ก้อนกี่ก้อน กี่ก้อนกี่ก้อน เฮ้ย แล้วทำไมมันต้องมีเหล็กด้วยล่ะเฮ้ย แมวเหล็กครับจังหวะนี้ กี่ก้อนครับกี่ก้อนครับ มีลาปิสด้วย จังหวะนี้จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ลาปิสต้องมา
แม่
โอ้โหขุดหนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อยครับก็ สำหรับคลิปนี้ ชิปหายแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บครับ ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงนี้ครับขอบคุณครับ